นายธีรพัฒน์ คัชมาศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.เปิดเผยว่าศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนรายงานสถิติอุบัติเหตุในช่วง 2 วันของการรณรงค์ระหว่างวันที่ 30 ถึง 31 ธันวาคม 2568 เกิดอุบัติเหตุรวม 469 ครั้ง ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนร้อยละ 18.15 โดยจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดคือจังหวัดเพชรบุรี สาเหตุเกิดจากการขับรถเร็วเกินกำหนด ดื่มแล้วขับ และตัดหน้ากระชั้นชิด ส่วนประเภทรถที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือรถจักรยานยนต์ อย่างไรก็ตามยังคงอยู่ในช่วงเฉลิมฉลองต้อนรับเทศกาลปีใหม่ ประชาชนบางส่วนยังคงเดินทางท่องเที่ยว และทำบุญตามสถานที่ต่างๆในพื้นที่ ได้ประสานจังหวัดอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกในการเดินทางแก่ประชาชน นอกจากนี้ยังได้กำชับให้กวดขันพฤติกรรมเสี่ยงขับรถเร็วและดื่มแล้วขับบนเส้นทางสายหลักและสายรอง และเน้นย้ำให้ด่านชุมชนปฏิบัติการเชิงรุก เพื่อป้องปรามผู้ขับขี่ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงอุบัติเหตุ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้รถจักรยานยนต์ ให้สวมหมวกนิรภัย และไม่ขับขี่ด้วยความคึกคะนองและเสี่ยงอันตราย รวมถึงเตรียมความพร้อมการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ และประชาสัมพันธ์ให้ผู้ขับขี่อำนวยความสะดวกด้านการจราจร เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าถึงจุดเกิดเหตุและรับส่งผู้ประสบภัยได้อย่างรวดเร็วโดยคาดว่าวันนี้จะมีประชาชนบางส่วนเริ่มทยอยเดินทางกลับ ขอให้เตรียมสภาพร่างกายให้พร้อม ง่วงไม่ขับ และไม่ขับรถเร็ว
ก็คงเป็นฮับใหญ่ๆที่เราพบกันอยู่แล้วตามจังหวัดที่จะต้องมารวมกันไม่ว่าจะเป็นมาจากทางภาคอีสานแถวจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดนครสวรรค์นะครับที่มาจากทางภาคเหนือนะครับแล้วก็จังหวัดจุดฮับต่างๆนะครับของทางภาคใต้ที่ขึ้นมาก็จะมีเส้นเดียวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไปยังจังหวัดที่เป็นจุดฮับของถนนและจุดรวบรวมเรื่องของการเดินทางนะครับที่ต้องมาเป็นจุดร่วมจุดแยกก่อนที่จะเข้ากรุงเทพมหานครนะครับหรือเดินทางไปจังหวัดอื่นเนี่ยนะครับก็ช่วยกันกวดขันทางด้านวินัยจราจร
ด้านร้อยตำรวจเอกปิยรักษ์สกุล อธิบดีกรมคุมประพฤติเปิดเผยว่า วันที่ 2 ของมาตรการควบคุมเข้มงวด ช่วงเทศกาลปีใหม่วันที่ 31 ธันวาคม 2568 มีคดีเข้าสู่กระบวนการคุมความประพฤติรวม 1,150 คดี เป็นคดีขับรถขณะเมาสุรามากที่สุด 1,093 คดี หรือคิดเป็นร้อยละ 95.04 ส่วนที่เหลือเป็นคดีขับเสพและขับซิ่ง ขณะที่ยอดคดีสะสมตลอด 2 วันรวมทั้งสิ้น 1,473 คดี ส่วนใหญ่เป็นคดีขับรถขณะเมาสุราจำนวน 1,366 คดี แต่เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว คดีขับรถขณะเมาสุราลดลง 162 คดี ปฏิพล สัทพรหมมารายงาน